สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ที่น่ารักนะคะ คลิปวิดีโอนี้กลับมาพบกับครูไนเช่นเดิมนะคะ วันนี้ครูจะมาอธิบายเกี่ยวกับแบบฝึกทักษะภาษาไทยนะคะ ให้นักเรียนเปิดในหน้าที่ 18 ในหน้านี้จะมีบทความนะคะ ให้นักเรียนอ่านบทความดังกล่าว และหาคำที่ประสมสระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอา เมื่อนักเรียนหาคำเหล่านี้พบ ให้นักเรียนวงกลมหรือขีดเส้นใต้ไว้นะคะ ต่อมาให้นักเรียนเปิดที่หน้า 20 นะคะ ให้นักเรียนนำคำที่มีสระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอา ในหน้าที่ 18 และ 19 นำมาเขียนให้ถูกต้องนะคะ แบบฝึกหัดต่อมานะคะ คือแบบฝึกหัดในหน้าที่ 21 ให้นักเรียนเขียนคำตามสระที่กำหนด และแต่งประโยคให้ถูกต้องนะคะ โดยมี4สระดังนี้ก็คือ ข้อแรกคือสระอำ ข้อที่2 สระไอไม้มลาย ข้อที่3 สระไอไม้ม้วน และข้อสุดท้ายก็คือสระเอาค่ะ แบบฝึกหัดสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 22 โดยให้นักเรียนเติมคำที่ใช้สระไอไม้มลาย และสระไอไม้ม้วนลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ โดยให้นักเรียนอ่านกลอนดังกล่าว และเขียนให้ถูกต้องค่ะ คลิปวิดีโอนี้ครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนสนุกกับการทำแบบฝึกหัดนะคะ สวัสดีค่ะ